ง่ายๆก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการสร้าง Geodatabase กันนะคะ สร้างเป็นไฟล์ Personal ไฟล์ Feature Class และ Feature Dataset นะคะ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะสร้างนะคะ คลิกขวา New ไปที่ Personal Geodatabase นะคะ และสร้างเป็นไฟล์ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำการสร้าง Feature Class กันนะคะ คลิกขวาที่ New Personal นะคะ ไปที่ Import ค่ะ Feature Class มีแบบ Single และ Multiple Single คือสร้างไฟล์เดียว แต่ Multiple คือสร้างได้ครั้งละหลาย ๆ ไฟล์ค่ะ ไปแบบ Single ก่อนนะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะสร้างค่ะ กด Add นะคะ ตั้งชื่อของมันค่ะว่าเราต้องการจะให้มันชื่อว่าอะไร และกดโอเคค่ะนะคะเมื่อเราสร้างเสร็จนะคะ เราก็จะได้ไฟล์งานที่เปิดขึ้นที่ Table of Content กับ Display Area แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะลองสร้างแบบ Multiple กันบ้างนะคะ คลิกขวาค่ะ ไปที่ Import Feature Class Multiple ค่ะ กดที่แฟ้มสีเหลืองนี้นะคะ และเลือกไฟล์งานค่ะ ที่เราต้องการจะสร้าง กด Add ค่ะ เมื่อเราเลือกครบพอใจแล้วนะคะ มากดโอเคค่ะ รอให้โปรแกรมประมวลผลนะคะนี่ค่ะ เมื่อเราประมวลผลเสร็จแล้วจะขึ้นแบบนี้นะคะ ไฟล์งานที่เป็นแบบ Multiple จะไม่ขึ้นในที่ Display Area แต่จะขึ้นตรง Catalog Window ใน New Personal ที่เราสร้างไว้นะคะ ต่อไปเราจะมาลองสร้างในไฟล์ Geodatabase กันบ้างนะคะ ในไฟล์ Geodatabase สร้างเหมือนกันเลยค่ะ สามารถสร้างได้แบบ Feature Class และ Multiple เหมือนเดิมค่ะ ลองสร้างแบบ Multiple ก่อนนะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ แบบ Single นะคะ
อ่าโอเคตั้งใจเรียนนะเธอเน้นๆไปเถอะ
เลือกไฟล์งานค่ะ กด Add เหมือนเดิมนะคะ ตั้งชื่อไฟล์ที่ต้องการจะออกมาค่ะ
สวยไปเถอะ น่าสวยอ่ะ มัน น่ารัก
กดโอเคค่ะ
โอเคน้องสว่างแล้ว
นี่นะคะ ไฟล์งานก็จะขึ้นที่ Display Display Area นะคะ กับ Table of Content เหมือนกันค่ะ
เออ
ต่อไปเราจะมาลองสร้าง Feature Dataset กันบ้างนะคะไปที่
มันก็สว่างสวย
New Personal ค่ะ คลิกขวาค่ะ
ใจแป๊บนึงนะ
ไปที่ New นะคะ Feature Dataset ค่ะ
ตั้งใจนะ
ตั้งชื่อนะคะ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะ กด next ค่ะ เลือกพิกัดกิจที่เป็น หนึ่งเก้าแปดสี่ ยู ที เอ็ม โซน สี่สิบเจ็ด นะคะ กด next ค่ะ กด next ค่ะ กด next finish ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ Feature Dataset เป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถสร้างไฟล์ใน Feature Dataset ก็ได้ค่ะ คลิกขวาค่ะ ไปที่ Import นะคะ สร้าง Feature แบบ Single เหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นฐานกด Add นะคะ ตั้งชื่อค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ นี่นะคะ ไฟล์แล้วก็จะขึ้นที่ Table of Content กับ Display Area เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเราจะมาลองสร้าง Feature Class กันบ้างนะคะ สร้างในไฟล์นะคะ คลิกขวาค่ะ ไปที่ New Feature Class ค่ะ ตั้งชื่อค่ะ Feature Class นะคะ สามารถสร้างเป็นแบบ Polygon Line และ Point ได้นะคะ เราจะมาเลือกสร้างแบบเป็น Point กันนะคะ กด Next ค่ะ เลือกพิกัดกิจ หนึ่งเก้าแปดสี่ ยู ที เอ็ม โซน สี่สิบเจ็ด เหมือนเดิมนะคะ กด Next ค่ะ กด Next ค่ะ Next ค่ะ Finish นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ Feature Class ออกมานะคะ ส่วน Polygon หรือ Line ก็ใช้วิธีการสร้างเดียวกันนะคะ ต่อไปเราจะมาลองสร้าง Shapefile กันนะคะ Shapefile ไม่สามารถสร้างใน Personal Geodatabase หรือไฟล์ Geodatabase ได้นะคะ สร้างในโฟลเดอร์ที่เราต้องการเก็บไว้นะคะ คลิกขวาค่ะ ไปที่ New Shapefile นี่ค่ะ ตั้งชื่อนะคะ Shapefile สามารถสร้างเป็นแบบ Point Polygon และ Line ได้เหมือนกันนะคะ เราจะเลือกเป็น Line กันนะคะ ใส่พิกัดให้มันไปที่ Edit ค่ะ เลือก Project นะคะ ไปที่ ยู ที เอ็ม หนึ่งเก้าแปดสี่ Northern เลือกโซนที่ สี่สิบเจ็ด เอ็น นะคะ แล้วกดโอเคค่ะ กดโอเคค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ shapefile ที่เป็นลายแบบที่เราสร้างมานะคะ ส่วน Point กับ Polygon ใช้วิธีเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ